สวัสดีครับวันนี้นะครับมาในหัวข้อของวัสดุงานทางกันนะครับ มาดูนะครับในส่วนที่1เนี่ย ก็คือในส่วนของผิวทางลาดยางนะครับ ผิวทางลาดยางเนี่ยเหมือนที่เราเรียนนะครับลำดับนะครับเราต้องจำเขาเรียกว่าลำดับของโครงสร้างนะครับก็คือได้เริ่มที่ผิวทาง นะครับชั้นต่อก่อนผิวทางเนี่ยก็จะมีตัว prime coat นะครับ prime coat นี่ก็จะเป็นยางแอสฟัลต์นะครับยางแอสฟัลต์ แล้วก็ในส่วนของ หินคลุกนะครับหินคลุกเนี่ย หินคลุกตัวนี้เนี่ย ชื่อของเขาเนี่ยเราเรียกว่า พื้นทางนะพื้นทาง ตัวหินคลุกเนี่ยก็จะเป็นหินนะครับบวกกับฝุ่น ต่ำลงมานะครับต่ำลงมาเนี่ยก็คือในเรื่องของ อันนี้พื้นทางแล้วรองพื้นทางนะครับรองพื้นทางเนี่ยนะครับ ตรงรองพื้นทางตรงจุดนี้นะครับรองพื้นทางเนี่ยเราเรียกว่าดินลูกรัง ต่ำจากรองพื้นทางเนี่ยก็จะเป็นวัสดุคัดเลือกนะครับวัสดุคัดเลือก นะครับก็จะมีวัสดุคัดเลือก แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวดินถมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดินถมคันทาง ทีนี้ในการก่อนที่เราจะก่อสร้างนะครับวิธีการก่อสร้างเนี่ยเราก็จะเปิดหน้าดินก่อนนะครับในการก่อสร้างถนนนะฮะแบบนี้นะฮะ เราก็ทำการเปิดหน้าดินก่อนเปิดหน้าดินก็คือเอาพวกวัชพืชออกจากนั้นก็ค่อยลงทีละชั้นนะครับ ลงทีละชั้นนะครับ วัสดุคัดเลือก วัสดุคัดเลือก ลูกรังแล้วก็หินคลุกแล้วก็ prime coat นะ prime coat แล้วก็ตัวผิวทางผิวทางนี่เป็นแอสฟัลติกนะแอสฟัลติกตัวนี้นะครับเราเรียกว่า hot mix ทางหลวงเนี่ยเราสามารถไปโหลดได้นะครับหลักๆนะครับที่เราจะต้องใช้ที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือดินถมคันทาง นะฮะหินคลุก นะครับ ในเรื่องของรองพื้นทาง วัสดุ คัดเลือกกวัสดุคัดเลือกขอ นะฮะโอเคไหมครับ นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรา <coughs> จะไปดูในเรื่องของตัว วัสดุคัดเลือกนะครับผมก็ได้เตรียมมาให้แล้วนะครับสรุปมาให้แล้วจากเมื่อกี้นะครับวัสดุตัวที่1ไล่กันทีละตัวเลยแล้วกันนะฮะ ตัวที่1มีอะไรบ้างนะฮะ อันที่1ก็คือดินถมคันทาง นะครับดินถมคันทาง ดินถมคันทางเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของ ความหนาแน่นแห้งนะความหนาแน่นแห้ง ต้องมากกว่า 1,440 นะครับ 1,440 โทษนะฮะศูนย์มันเกินไป 1,440 กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะพิมพ์เพิ่มไปด้วยนะครับ บดอัดนะครับจะต้องบดอัดที่ 95% นะครับ Standard Proctor นะครับน้ำ บวกลบ 3% Optimum Moisture เขาจะบดอัดนะครับทีละชั้นนะครับชั้นละ150มิลลิเมตรหรือ15เซนถ้าหนากว่าเนี่ยนะครับเราจะต้องทำแปลงทดสอบ นะเราจะต้องทำแปลงทดสอบแล้วก็ ในเรื่องของทำแปลงทดสอบหมายความว่านะครับเขาก็จะทำ ลองทดเราดิน220เซนเนี่ยมาปูนี้สัก200-500 เมตรเนี่ยลองบดทับดูนะครับกี่เที่ยวนะครับแล้วก็ test ความแน่นดูว่าได้ 95% standard หรือเปล่า การทดสอบความแน่นในสนามนะครับ ก็ทดสอบทุก100เมตร นะครับ700ตารางเมตรต่อ1หลุมนะฮะ CBR นะครับเป็นไปตามที่ผู้ออกแบบกำหนดนะครับCBR 4 CBR 2 มันก็จะส่งผลกับความหนาด้านบนเปอร์เซ็นต์ swelling นะครับนะเปอร์เซ็นต์การบวมนะครับ delta L ส่วน L0 เนี่ย ประมาณ ไม่เกิน 4% นะครับวัสดุคัดเลือกนะครับวัสดุคัดเลือกของ จากดินถมก็เป็นวัสดุคัดเลือก นะครับ วัสดุคัดเลือกของก็บดอัดที่ 95% modify นะ modify นะครับ modify ก็เราก็ตำมวล6ชั้น5ชั้นชั้นละ56ใช้ค้อน10ปอนด์ น้ำบวกลบ 3% นะครับน้ำบวกลบ 3% ขนาดวัสดุคัดเลือกนะครับโตสุดอยู่ที่50มิลลิเมตรนะครับผ่านเบอร์200น้อยกว่า 35% Liquid Limit น้อยกว่า40นะครับ PI น้อยกว่า20บดอัดนะครับ15เซนความหนาถ้าเกิดหนาเนี่ยต้องทำแปลงทดสอบเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็ทดสอบความแน่นสนามทุก100เมตรแล้วก็500ตารางเมตรต่อ1หลุมนะครับ CBR มากกว่า6นะเปอร์เซ็นต์ swelling นะครับน้อยกว่า3แล้วก็อยู่ใต้กอก็ชั้นถัดไปก็จะเป็น วัสดุ คัดเลือกกอนะครับวัสดุคัดเลือกกออันนี้แล้วแต่พวกแบบนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปอาจจะเป็นชั้นรองพื้นทางนะครับรองพื้นทางกอกับขอเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับ ต่อไปรองพื้นทางนะครับรองพื้นทางเนี่ยเราเรียกว่ารองพื้นทางก็คือลูกรัง นะครับลูกรัง เรามาดูว่าลูกรังมีอะไรบ้างนะครับขนาดก็จะมีขนาดอยู่ที่ โตสุดอยู่ที่50มิลลิเมตร ค่า liquid limit น้อยกว่า35 PI 11นะฮะ ลูกรองพื้นทางหรือก็คือเป็นดินเหนียวนะครับผสมกับหินนะครับเราเรียกว่าลูกรังชื่อเล่นลูกรัง CBR มากกว่า 95บดอัดด้วย 95% Modify นะครับน้ำบวกลบ 3% ก็บดอัดชั้นละ150นะครับถ้าหนากว่า200ก็ต้องทำทางทดสอบนะฮะทดสอบความแน่นทุก100 500ตารางเมตรต่อ1หลุมนะครับ Los Angeles คำว่า Los Angeles คืออะไรนะครับ Los Angeles ก็คือ ก็จะมีเครื่องลอสนะครับเขาก็จะเอาหินตัวนี้ไปใส่ในเครื่องลอสนะครับไปในนั้นก็จะมีลูกตุ้มนะครับเขาก็จะกระแทกนะครับดูว่า หินที่ก่อนใส่กับหลังใส่เนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ loss เท่าไหร่นะก็คือไม่เกิน 60% ต่อไป ชั้นวัสดุพื้นทางนะครับพื้นทางมีอะไรบ้าง วัสดุคัดเลือกกอมาอยู่นี่แล้วนะครับโทษที อันนี้เราทำให้แล้วนะฮะกอก็จะคล้ายๆกันนะครับ วัสดุคัดเลือกกอพื้นทางก่อนแล้วกันนะฮะพื้นทางเมื่อกี้พื้นทางก็บดอัดที่ 95% modify นะครับน้ำบวกลบ 2% สังเกตดูนะครับน้ำตัวอื่นบวกลบ 3 แต่ตัวพื้นทางเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือหินบวกกับฝุ่นนะครับน้ำบวกลบ 2% บดอัด 150 นะครับถ้าเกิน 200 มิลลิเมตรหรือ 20 เซนเนี่ยต้องแบ่งเป็น 2 ชั้นนะครับของตัวพื้นทางเนี่ย ทดสอบความแน่นในสนามนะครับความแน่นในสนามก็ทุก 100 แล้วก็ 500 ตารางเมตรต่อหลุมนะครับความแกร่งเนี่ยจะทดสอบ 2 อย่างด้วยกันนะครับก็คือทางกลกับทางเคมีทางกลก็ใส่เครื่อง Los Angeles นะครับ เปอร์เซ็นต์ loss ไม่น้อยกว่า 40% ส่วนทางเคมีเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า soundness นะฮะ soundness ตัวนี้นะครับเราจะไปแช่โซเดียมซัลเฟต5รอบนะครับดูว่าก่อนแช่กับหลังแช่เนี่ยมันโดนกัดไปเท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์ loss เนี่ยจะต้องไม่เกิน 9% เมื่อกี้เราตกตัว วัสดุคัดเลือกกอไปนะครับวัสดุคัดเลือกกอเนี่ย ก็จะเป็นในเรื่องของ ดินหินบวกดินเหนียวนะครับหินก็บดอัด 95% น้ำบวกลบ 3% นะฮะ ขนาดก็ นะผ่านเบอร์ 200 ไม่เกิน 30 นะครับ Liquid Limit น้อยกว่า 40 PI 20แล้วก็ตัวอื่นก็จะคล้ายๆกันนะครับ บดอัดไม่เกิน 150 มิลนะครับหรือ 15 เซนทดสอบความแน่นสนาม 100 ทุก 500 CBR มากกว่า 10 นะครับแล้วอยู่บนขอ ทีนี้เรามาดูนะครับตัว Prime Coat บ้างนะตัว Prime Coat คืออะไรนะครับตัว Prime Coat คือตัวนี้นะ Prime Coat Prime Coat ก็จะเป็น Asphaltic นะครับอาจจะมี 2 ตัวด้วยกัน Cut Back นะครับ Cut Back Emulsion ก็จะเป็นยาง MC นะครับ MC 30 นะครับอุณหภูมิที่ ใช้นะครับอยู่ที่ 30 ถึง 90 อีกตัวนึงก็คือ MC 70 นะครับ อุณหภูมิอยู่ที่ 50-110 นะครับถ้าเป็น Prime Coat นะครับเราจำไว้เลยนะครับจะใช้ยางที่เราเรียกว่า MC นะครับ AC แล้วก็อีกตัวเนี่ยเป็นประเภท Emulsion นะครับ CSS1 CSS1H ถ้าเราเห็นตัวนี้ก็คือเป็นชั้น Prime Coat อีกตัวนะครับนอกจาก Prime Coat เนี่ยเราเรียกว่า Tack Coat Tack Coat เนี่ยเป็นแอสฟัลต์เหลวนะครับแอสฟัลต์เหลวเนี่ยที่ใช้ราดก่อนที่จะขึ้นชั้นใหม่ แอสฟัลต์เหลวเนี่ยนะครับราดก่อนที่จะเป็นผิวทางเก่าก็จะมี RC 70 นะครับอุณหภูมิอยู่ที่100ที่ใช้ก็คือ 50 ถึง 100 RC 250 นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 75 ถึง 130 CRS 1 นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 50 ถึง 85 CRS 2 อุณหภูมิอยู่ที่ 50 ถึง 85 อัตราการราดนะครับอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.3 ลิตร ต่อตารางเมตร ไอ้ Prime Coat กับ Tack Coat นี่ต้องเลือกเอานะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วแต่สถานการณ์ อีกตัวนะครับที่เราเรียกว่า Asphaltic Asphaltic คือ Hot Mix Hot Mix ก็คือ ยาง Asphalt นะบวก Aggregate นะครับ Asphalt นะครับก็เป็นยาง 60 หรือ AC 60 หรือ AC 70 Aggregate ก็เหมือนกันนะครับ เราก็ไม่ต้องทดสอบ gradation ทดสอบ Los Angeles นะครับ ค่า Los Angeles แล้วก็ค่า soundness นะครับ Los Angeles ไม่เกิน 40 soundness ไม่เกิน 9% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะครับของวัสดุของงานทางนะครับโอเคไหมครับ ถ้าน้องๆคิดว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถนะครับ เอาไปใช้ในการทำงานจริงๆได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือนอกจากใช้ติวสอบแล้วก็ใช้ทำงานได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับไปพบกับ EP ถัดไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ